สวัสดีค่ะ ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ สักครู่เดียวค่ะ ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็จากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ช้าไปหนึ่งจังหวะลูก ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ร่วมมีความสุขปิติยินดีไปกับพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดบึงกอกนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ พิจิตรนะคะ ร่วมนำปัจจัยนะคะ สร้างพระปูพรมวิปูพรมโบสถ์นะคะ แล้วก็สร้างวิหารนะคะ เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น สองล้านบาท อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็จากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็จากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล โอเค สวัสดีค่ะ ครูสิตาและลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนนะคะเราอยู่ตรงนี้ที่วัดบึงกอกจังหวัดพิจิตรค่ะวันนี้นะคะอย่างที่ครูบอกไปนะคะว่าพรมนี้นะคะในวิหารนะคะในโบสถ์นะคะก็ไม่มีนะคะเราก็จัดการปูทั้งหมดเนี้ยตรงนี้นะคะ เป็นปัจจัยของพวกเราทุกคนนะคะที่น้อมนำจากการที่ทำสัมมาอาชีพด้านดีนะคะและนำกำไรจากการได้ใช้ชีวิตด้านดีนั้น ด้วยการประกอบสัมมาอาชีพด้านดีแล้วด้วยจิตตั้งต้นที่ยอดเยี่ยมแล้วได้นำปัจจัยนะคะส่วนหนึ่งนะคะมาร่วมทำบุญนะคะปูพรมโบสถ์แห่งนี้สร้างพระนะคะพระพุทธรูปนะคะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะคะซึ่ง อยู่ด้านหลังนะคะอยู่ด้านหลังพวกเราทุกคนอยู่ตรงนั้นนะคะรวมถึงนะคะเราได้นำปัจจัยที่เหลือทั้งหมดนะคะร่วมสร้างวิหาร ณวัดบึงกอกจังหวัดพิจิตรต่อด้วยนะคะด้วยผลบุญ อันแรงกล้านี้นะคะครูสิตาจึงอยากแบ่งปันให้กับลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ที่หน้าเพจได้รับรู้พลังแห่งความปิติสุขเหลือเกินค่ะไม่ทราบไม่ทราบภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ โอเคนะคะซึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไปค่ะพวกเราขาวันนี้ ครูสิตาคนเดียวคงจะทำเรื่องราวดีๆแบบนี้ไม่ได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราร่วมทำบุญกันแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับพวกเราชาวกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ คน ที่ใฝ่ดี คนที่มีความเชื่อด้านดี คนที่มีพลังดีๆเข้ามารวมตัวกัน ถ้าวันนี้ครูสิตาใช้ปัจจัยตัวเองคนเดียวแล้วไม่ได้เจอพวกเขาเหล่านั้นเลย พวกเขาที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยคนที่อยู่ทางบ้านด้วย วันนี้คงไม่มีครูสิตาเกิดขึ้นมาคงไม่มีโค้ชสิตาคงจะเป็นเจ๊ตาหรือไม่ก็คงจะตายไปแล้วอยู่ในห้องเช่าหลังเดิมวันนี้ครูพูดอยู่ในโบสถ์นะคะซึ่งโบสถ์ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธ และครูก็รับศีลห้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ถ้าวันนี้ครูสิตาเอง ยังคงดำเนินชีวิตเหมือนเดิม ยังคงมีความเชื่อผิดๆเหมือนเดิม ยังคงลงมือทำเหมือนเดิม วันนี้ครูและครอบครัว คงเป็นผีนะคะคงเป็นผีเฝ้าอพาร์ตเมนต์ไปละ แต่เพราะการที่ครูยินดีเปลี่ยนแปลงและยินดีที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ ยอมที่จะทิ้งความเชื่อเดิมๆว่ากูคงต้องตายอยู่ตรงนี้ฉันคงต้องมีหนี้จนวันตาย ฉันคงร่ำรวยไม่ได้หรอก เคยนะคะอยากทำบุญแบบนี้ แต่ทั้งชีวิตสามสิบสามปีก่อนที่ครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูทำได้ยี่สิบ มากสุดๆเลยนะคะ สุดๆเลยนานๆปี สาม สามถึงห้าปีครั้งหนึ่งคือ หนึ่งพัน บาทนั่นคือเยอะสุดในชีวิตเท่าที่ครูเคยทำมาปกติก็ยี่สิบบาทหรือร้อยบาทเท่านั้น ในวันที่ครูลุกขึ้นมาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะไม่ได้มีตัวอย่างของคนที่ยากจนแล้วลุกขึ้นมาทำได้จริงๆครูก็เป็นแค่คนคนหนึ่งค่ะที่อดีตมันสิ้นหวัง ไร้กำลังใจ ไร้ความเชื่อใดๆที่จะมายืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของครูครูจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมจริงๆครูไม่เคยเห็นหรอกค่ะเทวดาตัวเป็นๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ครูไม่เคยรู้หรอกค่ะว่าอนันตจักรวาลแห่งนี้มีลักษณะอย่างไร สิ่งที่มองไม่เห็นใช่จะไม่มีอยู่จริงนั่นคือสิ่งที่ครูคิดค่ะ เมื่อครูได้คิดว่าการที่เราได้ล่วงรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ว่าคุณจะเรียกว่ากฎจักรวาลกฎจักรยาน คุณจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเรียกลัทธิ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะครูไม่สนใจในคำพูดที่คนทั่วไปพูดค่ะแต่ครูเชื่อเหลือเกินว่าอนันตจักรวาลแห่งนี้มีอยู่จริงเพราะมันเป็นความเชื่อ ในตัวของครู ครูลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยการไปต่อค่ะและ ปลูกถ่ายความเชื่อด้านดีเรียกว่าทิ้งความของเสียออกหมด และเริ่มต้นสิ่งดีๆ อีกครั้ง ด้วยจิตตั้งต้นค่ะที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยจิตตั้งต้นที่คิดว่าถ้าวันนี้ฉันรอดฉันจะช่วยเหลือผู้คน ครูรอดมาจนมามีวันนี้ ความฝันที่คิดอยากจะทำบุญเป็นล้าน วันนี้มันเกิดขึ้นจริงและไม่ใช่ครั้งแรกค่ะไม่รู้กี่ครั้งแล้วที่เราทำบุญครั้งละเป็นล้าน ครั้งนี้เราตั้งใจมาทำบุญสองล้าน ลูกศิษย์ทบมาเท่าไหร่เราทอนของเราออกเพื่อให้ แบ่งบุญกันทำช่วยกันทำ ซึ่งจริงๆทางวัดไม่ได้มีการเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นเป็นปัจจัยแห่งความบริสุทธิ์ใจที่พวกเราทุกคนได้หล่อหลอมรวมกัน ถ้าวันนี้ครูสิตาอาศัยน้ำพักน้ำแรงตัวเองคนเดียวโดยที่ไม่ได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยโดยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย อย่างที่ครูบอกค่ะคงจะไร้กำลังและความสามารถเหลือเกินค่ะที่จะมาอยู่จนถึงจุดนี้ได้แค่ลำพังตัวเองยังเอาไม่รอดเลยค่ะ จะมานับภาษาอะไรกับการเหลือมาทำบุญ แต่วันนี้ ด้วยอนันตจักรวาลที่โอบกอดและมั่งคั่งเหลือเฟือเหลือเกินค่ะครูได้นำพาลูกศิษย์ทุกคนพลิกชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ มีทั้งคนยากดีมีจนครอบครัวล้มละลาย บ้านแตกสลายขาด เจ้าของธุรกิจ คุณหมอด็อกเตอร์นักข่าว ผู้คนมากมายเปลี่ยนแปลงชีวิต จากการได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาเหล่านั้นนั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เขาเหล่านั้นนำพาพลังแห่งความศรัทธาและตัวเขา มาอยู่จุดนี้จุดเดียวกันกับครู ครูไม่เคยบอกให้เราเดินตามครูค่ะแต่ครูบอกเสมอว่าให้เราเดินเคียงข้างครูเพื่อไปช่วยคน วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวใจและอยากจะบอกพวกเราทุกคนค่ะ ถึงความอิ่มเต็มในหัวใจของพวกเราอยู่ตรงนี้บรรยายสัก สามปีก็อาจจะไม่หมด แต่วันนี้สิ่งที่ครูอยากให้พวกเรารับรู้ค่ะทางบ้านขา ถ้าวันนี้คุณเองมีจิตใจที่บริสุทธิ์มากพอคุณเชื่อเถอะค่ะ ว่าฟ้ารับรู้ดินรับทราบอนันตจักรวาลแห่งนี้พร้อมขานรับและสนับสนุนคุณ หากคุณยังมิยอมให้ตัวเอง มีความเชื่อใหม่ๆว่าตัวเองนั้นก็สามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้สามารถฉันมุ่งมั่นปรารถนาเหลือเกินที่ฉันอยากจะทำบุญครั้งละเท่านี้คุณเองไม่มีสิทธิ์ได้อย่างแน่นอน ลูกศิษย์ครูทุกคนที่เขามาใส่พานเป็นประธานร่วมกันกับครูพานละแสน เขาก็เกิดจากครั้งละ หนึ่งพัน มาก่อนค่ะ หนึ่งร้อยมาก่อนค่ะยี่สิบบาทมาก่อนค่ะ แต่วันนี้เขาเหล่านั้นเหมือนที่คุณอยู่ตรงนี้อยู่ที่หน้าจออยู่ตรงนี้เขามุ่งมั่นปรารถนาว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะได้นั่งตรงนี้ สักวันหนึ่งฉันจะยกพานพุ่มนี้มาถวายและทำบุญเคียงข้างไปกับครูสิตา ทุกอย่างมันเกิดจากการตั้งเป้า ในหัวใจ ในความคิด ในสมองของเราก่อน มันจึงจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นให้เกิดมา กลับกันค่ะคุณไม่ยอมอนุญาตตัวเองเลยให้นำพาสิ่งดีๆเข้ามาเป็นไปไม่ได้ค่ะที่คุณจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะคุณก็คงทำบุญ ตามอัตภาพของคุณเพราะคุณอนุญาตให้อัตภาพของคุณอยู่แค่ตรงนั้น ใครคือคนกำหนด ชีวิตคุณ ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรค่ะ จงลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยตัวเราเองค่ะถ้ามีคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตกันมากมายเขาทำได้ เราเองก็ทำได้ ดังนั้นครูอยากให้พวกเราทุกคนค่ะน้อมนำผลบุญ ด้วยจิตตั้งต้นที่พวกเรามีพลังอันยอดเยี่ยมด้วยกันด้วยพลังงานบวกนึกถึงเรื่องราวดีๆที่ที่เราเคยร่วมทำกันมา วันนี้ตั้งจิตอธิษฐาน น้อมนำผลบุญ ขอตัวเองสำเร็จทางโลกเพื่อไปสำเร็จทางธรรมด้วยกันอ่ะครูจะพาเราอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อตัวเองค่ะทั้งสาว
นางสาวปวีณาเกษรมาลา
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำผลบุญ
ได้น้อมนำผลบุญ
ในการช่วยเหลือผู้คน
ในการช่วยเหลือผู้คน
ในการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ
ในการแบ่งปันเรื่องราวดี
ในการนำปัจจัยอันบริสุทธิ์
ๆในการนำปัจจัยอันบริสุทธิ์
จากการประกอบสัมมาอาชีพด้านดี
จากการประกอบสัมมาอาชีพด้านดี
นำมาถวาย
นำมาถวาย
คืนคุณต่อ
คืนคุณต่อ
อนันตจักรวาล
อนันตจักรวาล
เข้าสู่
เข้าสู่
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
เพื่อสืบทอด
เพื่อสืบทอด
ให้อยู่ยั่งยืน
ให้อยู่ยั่งยืน
ตราบนานเท่านาน
ตราบนานเท่านาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมสร้างพระ
ได้ร่วมสร้างพระ
ได้ร่วมสร้างวิหาร
ได้ร่วมสร้างวิหาร
ได้ปูพรมพื้นโบสถ์
ได้ปูพรมพื้นโบสถ์
แม้นข้าพเจ้าทั้งหลาย
แม้นข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ล่วงลับดับสูญไปแล้ว
ได้ล่วงลับดับสูญไปแล้ว
สิ่งต่างๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ่งต่างๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมสร้างร่วมกันนั้น
ได้ร่วมสร้างร่วมกันนั้น
จะยังคงดำรงอยู่
จะยังคงดำรงอยู่
ตราบสิ้นลมหายใจสุดท้าย
ตราบสิ้นลมหายใจสุดท้าย
สืบต่อชั่วลูกชั่วหลาน
สืบต่อชั่วลูกชั่วหลาน
ชั่วกัลปาวสาน
ชั่วกัลปาวสาน
ขอผลบุญนั้น
ขอผลบุญนั้น
สัมผัสสะเทือน
สัมผัสสะเทือน
ไปทั่วทั่วอนันตจักรวาล
ไปทั่วทั่วอนันตจักรวาล
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่ชั้นบาดาล
สิบสี่ชั้นบาดาล
โปรดอนุโมทนาบุญ
โปรดอนุโมทนาบุญ
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมทำ
ได้ร่วมทำ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
นับจากนี้เป็นต้นไป
นับจากนี้เป็นต้นไป
ขอพลังผลบุญ
ขอพลังผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมทำต่อจากนี้
ได้ร่วมทำต่อจากนี้
ขอมหาเทพเทวา
ขอมหาเทพเทวา
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่ชั้นบาดาล
สิบสี่ชั้นบาดาล
ทุกสรรพสิ่งทั่วทั่วอนันตจักรวาล
ทุกสรรพสิ่งทั่วทั่วอนันตจักรวาล
อนุโมทนาบุญทันที
อนุโมทนาบุญทันที
โดยไม่ต้องเอ่ยพระนาม
โดยไม่ต้องเอ่ยพระนาม
โดยไม่ต้องเอ่ยชื่อ
โดยไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ขอสัมผัสสะเทือนด้านดีในครั้งนี้
ขอสัมผัสสะเทือนด้านดีในครั้งนี้
ส่งผล
ส่งผล
ต่อพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป
นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
อย่างหาที่เปรียบไม่ได้
อย่างหาที่เปรียบไม่ได้
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
แพ้พ่ายแพ้ภัย
แพ้พ่ายแพ้ภัย
ภยันตรายใดๆก็มิอาจกล้ำกาย
ภยันตรายใดๆก็มิอาจกล้ำกาย
สะเทือนสู่
สะเทือนสู่
ตัวพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตัวพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอความสุข
ขอความสุข
ความสวัสดี
ความสวัสดี
ความเป็นมิ่งมงคลทั้งหลาย
ความเป็นมิ่งมงคลทั้งหลาย
จงสถิตอยู่
จงสถิตอยู่
กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และพวกท่านทั้งหลาย
และพวกท่านทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
สำเร็จทางโลก
สำเร็จทางโลก
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะสืบเนื่องทางธรรมต่อไป
จะสืบเนื่องทางธรรมต่อไป
ด้วยสัจจวาจา
ด้วยสัจจวาจา
ที่เปล่งวาจา
ที่เปล่งวาจา
อยู่ณโบสถ์แห่งนี้
อยู่ณโบสถ์แห่งนี้
วัดบึงกอก
วัดบึงกอก
จังหวัดพิจิตร
จังหวัดพิจิตร
ขอฟ้ารับรู้
ขอฟ้ารับรู้
ขอดินรับทราบ
ขอดินรับทราบ
ขอลมส่งเสริม
ขอลมส่งเสริม
ขอน้ำอวยพร
ขอน้ำอวยพร
ขอให้สิ่งดีๆ
ขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิด
จงบังเกิด แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และพวกท่านทั้งหลาย
และพวกท่านทั้งหลาย
ตราบกาลและนานเทิน
ตราบกาลและนานเทอญ
อธิษฐานบารมีนะคะ เราอยากได้สิ่งใดอธิษฐานข้อเดียวสั้นๆนะคะตามจิตที่เรา อธิษฐานนะคะเชื่อเหลือเกินค่ะว่าผลบุญนี้จะสัมผัสสะเทือนอย่างที่ครูบอกเราค่ะถ้าวันนี้เราไม่กล้าคิดเราไม่มีสิทธิ์ได้ถ้าจิตเราไม่บริสุทธิ์มากพอทำเพื่อหวังผลทำเพื่อเอาหน้าเราจะไม่ได้อะไรวันนี้ครูอยู่ในโบสถ์ครูกล้าพูดว่าสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดคือความจริงครูไม่ได้ทำบุญ เพื่อเอาหน้าแต่ถ้าใครคิดว่าจะเอาหน้าครูก็ไม่คิดอะไรค่ะ เพราะจิตเราฟ้ารับรู้ดินรับทราบครูอยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตตั้งต้นที่อยากให้ผู้คนได้เกิดการตื่นรู้และการเป็นแบบอย่างด้านดีนั้นสำคัญมากกว่าคำพูดขอพวกเราทั้งหลายจงดำรงตนอยู่ในการเป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม รักษาจิตรักษาใจของเราเกาะกลุ่มด้านดีจงโดดเด่นด้านดีต่อไป จงสัมผัสสะเทือนด้านดีต่อไป จงอย่าละเว้นการทำดีจงละความชั่วทั้งปวง ชัยโยชัยยะ
ชัยโยชัยยะ
กูคือผู้ชนะ
กูคือผู้ชนะ
ชัยยะชัยโย
ชัยยะชัยโย
ขอสิ่งดีๆจงบังเกิดกับพวกเราทุกคนค่ะและขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนจงแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงนะขอให้สิ่งดีๆจงเกิดขึ้นฉับพลันทันใดสิ่งใดก็ตามที่ครูได้ทำบุญกุศลในชาติทุกชาติทุกภพ ขอจงสัมผัสสะเทือนเลื่อนลั่นปฐพีกับลูกศิษย์ของครูทุกคนให้เกิดการตื่นรู้และพลิกผันชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจเพราะครูเชื่อว่าปาฏิหาริย์จะบังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่กับครูคนเดียวค่ะแต่กับพวกเราทุกคน ขอผลบุญนี้จงสถิตแก่พวกเราทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ